สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ยโอ้ยอากาศหนาวแฮงต้องผิงไฟนะคะโอ้ยผิงไฟแล้วคิดฮอดอีแม่เนาะน้องนางก็ต้องเอาไอคิงก่อนไปโรงเรียนอุณหภูมิเท่าไหร่กันเดือนนี่นะ
สิบเจ็ด
ป๊าดโธ่น้องดำว่าสิบเจ็ดจีเขาจีได้นะห้อยดำไปแล้วไม่เอาจีมาค้างนะ
ให้บ่ได้กิน
จีกะทีท่าไก่บ่ท่าไข่บ่เข้าเฮียนของนั้นเลยตัวน่ะ
มสาม
จบมายังจะสิออก
แล้วก็เมื่อกี้ก็มสาม
มาดามกำลังเกลือเกล็ดเกลือไก่เกลือไก่เกลือเกล็ด
เอามื้ออื่นนะต้องหาห้าสิบหาเลย
ลงแห้งอีมื่นนะ
อืม
ปาดอุณหภูมิมือมือบุญเท่าเด้
จากมื้อวันหยังมื้ออื่น
สาม
วันวันอีกมื้อวันหนึ่งมื้อนี้วันพุธวันที่เก้าเอ็ดวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์อีกมื้อวันศุกร์
มือบุญในวันเสาร์จีก็จีแต่ก็สิแสบเนาะป้าดตัวบักมี่คือหล่นเบิดน่ะลอย
เสร็จแล้วค่ะ
สภาพมาดามตอนนี้ก็สัมไปขุดกบมาบ่ได้เสือกันละ
โอ๊ยเสือกบริษัทค่ะ มีอย่างสั่ง
<coughs> เสือมันบ่ได้ซักเอ้าแม่มันคือออกจากเลิกซะลอย
นอน
ฮะแม่เขาบ่ฮะฮะผู้ข้าโสมามากันไปไป <coughs> ใส่โสมันยังค่าโสมามาก็ได้ <coughs>
โอ้ย
ชีวิตประจำวันมาดามเอื้อยนะคะ กินแล้วก็ไข่กินแล้วก็ไข่เด้อ ไม่จะกินแต่เสียหัวอาหารที่ซื่อ ตื่นยามมื้อเช้ามาก็แค่นี้แหละชีวิตนาง เกลือไก่ เดี๋ยวสิพานางไปปีนต้นไม้มื้อนี้ <coughs> บ่แม่นต้นงิ้วเด้อพี่น้อง
ตกค่ะ
ต้นขามค่ะ ปีนต้นงิ้วไม่ไหวหรอกมันมีหนาม หนาวอีหลีรอเมื่อคืนน่ะโพดว่าโพดหนาวจนไออาน่ะ ปอดไม่ค่อยดี <coughs>
หนาวอดีอะไรขนาดเป็นตู้ผามันยังคิดหัวคิดตี
แบบติ้งบ่ได้เลยนอนเมื่อคืนเนาะ ไก่น้อยเฮา พวกเอง อย่าไปหากินไกลเดี๋ยวเจออีกากินหมดนะ ปั้นไม่หามาเขาจีมาจี จีเป็นไหมข้าวอ่ะ น้องดำ นี่จะเป็นแหนงหน่อไม้เนาะไม่ต้องหาไกลเพิ่นวะ แหนงหน่อไม้กำลังปรุง <coughs> จะใส่น้องดำจีกับจีให้ป้าลุงเบิ่งเนาะ ไก่ทองเอ้ยไก่ทอง ไก่น้อยเอ้ย ต่อให้ปีนต้นงิ้ว นั่งพิงไฟแล้วคิดฮอดแม่ใหญ่เนาะ แล้วล่ะหนู เกลืออาหารแล้วก็ให้น้ำ หนาวแฮงอันนี้มื้อนี้ มื้ออื่นให้คักๆน้องดำว่า <coughs> ตอนนี้ก็พ่อบ้านจะประกาศยังเป่งๆอยู่ ผู้ใหญ่บ้าน <coughs> เก็บข้าวบ่จัก โอ้ย บ่มีทำความสะอาด ใบไม้มันหล่นพี่น้องเอ้ย กำลังเป็นถ่านงาม หลานชายมาจี่ข้าวจี่ให้ป้าลุงเบิ่ง
อืมอันบักนั่น
อิ่มพอดีเลยหาหามเอ้ย
อืม
มื้อแลงก็ต้องมานอนแล้วมื้ออื่นต้องมานอนแล้วมื้อฮื้อแล้วบ่ได้มานอนเฮ้ย
ไปบุญ
อืม
อืม
มื้ออื่นก็ต้องมานอนแล้วเพราะว่าละสาวอยู่ซอยบ่มีอั่นเตรียมของค่ะ อย่าชะ โดนควันไฟติหะ พี่ละสาวว่าเอาไม้สองอันนี่กายกันเนี่ย เออกายข้างนอกก็ได้อะเฮ็ดควันน้อยๆ
อ้อหน่อย
<coughs> อืม อืม เอากายไฟอ่อนๆบักแป๊บซี่ กินข้าวเบิดครึ่งก็ซ้ำมื้อคืนจักไปนอนไสบักอันนี้ เอ้ย มันอ้วนขึ้นมาอีกแล้ว เอากายแบบนี้ติเดี๋ยวสิบอก นี่ โอ้ย อยากกินข้าวกับต้มเกลือ
เอาไว้แนะนำประตังไม่พอนี่ ไป ปุ๊บทางประตูทางไหนเด้อ ไปทางบ่าวมีสิ โอ้ยตามีคนไฟเหมือนกัน
ไก่จี้รุ่นใหม่ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอีเอ้ยเอ้ยถ้าอากลับไทยน่ะ
มันตายหนาวเนี่ยไก่
มึงต้องดูแลไก่ให้คุณอานะคะ สอง สี่หกแปด
มันหนาว
สี่สิบเอ็ดโตพอ
เอาลูกมากินมามามา
ให้หัวอาหารเบิดตั้งหาโล
ไอ้เด้อ
แมวมาหลักแหน่หัวอาหารก็จะมันควงค่ะ <coughs> โห หอบก็ขึ้นมานะ
รับมาเถิด เห็นบ่
ไอ้ไก่น้อย ไว้ตู้มันสิได้ลูกมันขึ้นมันอ้วนมาส่องเบิ่ง
อืมมันอ้วนหาหมูมัน
แล้วมันได้ลูกคือมันอ้วนหำ ติ้งในในแล้วก็ติ้งในใน <coughs> หำ
สบายดีป่าลูก
ยวกยวกอะยวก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 นะยวกยวกอะยวกยวก <laughs> เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ตั้งตัวนี้ใช่บ่
มา มีว่างเขา
บ่ได้เห็นแม่กับลูกมันสิหงายหลังเด้
ไก่นี่คือมาเห็น
คันไก่น้อยมันน่ะวงแตกโลดท่านผู้ชมเอ้ย หาบ่เห็นซ้ำเฮ้ย
ถามอีเอื้อยได้อีเอื้อยเอาไหม ถามอีเอื้อย
ไก่น้อยมาแล้วพี่น้องเอ้ย
อีเอื้อยบ้านปัง
เอ็งน่ะเห็นในประตูทางออกอันนี้
มันลงขอยว่ามันลงบ่อนไว้
เห็นประตูทางออกแล้วมันมันมัน
ไปกูไปเอาแล้ว
มันแล้วมันเก็บออกมาแล้วจังว่าหาบ่เห็นนะ
เออ
เอื้อนน่ะลงย่านแม่นเอื้อนมาวางอยู่นอกนะ
แต่เอื้อยที่ว่าแม่นใช้ น้ำจะกินบ่ กินบ่
แม่ว่าซะ
กินเยอะ ฮะ
ล่มสะพายนะเฮ้ยจับดีๆเด้อ
คืนนั่งมันไปถึงเลย
มันคือนาง แม่ลูกสอง นางลง <coughs>
กินบ่ทำกินบ่
เอาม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 าใกล้เต้นไป โอ้ยสาวมาน่ะแม่น้ำตากล้ามหน่วยแล้วนะกูละขี้เดียดเด้ลูกปลาซูนี่ ลูกแม่เฒ่าลาแม่เฒ่าซูนี่
สบายดีพี่น้องไฟเมื่อบ้าน
<coughs> เขาประกาศยัง
เลี้ยงเขา
เสียมื้อนี้
ตั้งมือนี้ไปเนี่ยปลาไก่อะ
เออ แม่ปลาไก่มันก็หูดีแท้
ไปเก็บเจาะมันก็บ่ทันแล้วเนาะก็เสือเสือแดงบ่เสือเฮือนเนาะบ่แม่นสิง่าย ให้ลงไปนอนเขาเขา
แล้วแต่เขาแล้วนะเฮ้ย
ห้อยแล้วแต่แล้วเฮ้ยเฮีย
เสียเลย
ไฟใหม่แล้วดำไฟใหม่แล้ว
กิน กินใหม่กินใหม่
ไฟใหม่ โอ้ย
กระสอบหนึ่งพ่อบ่เฮ้ย
มันอยากผมนะมันจะแต่ผม โอ
อาจูเข้าไปเริ่มไพ่นะ
้ย
มันใหม่ไม่ไก่เท่ามึงนั่นโอ้ยมันถึงนอนแล้วเดียวนี่นะ
ดูคำว่านิด
หำมันหำน้ำบ่ หมวกก็เสียมือละใบสัมภบ้านกลมมาโหลดมึงเอ้ย
วันประกันไปเสียอีหัวนี่บ่มีใส่เลย
อยู่กันน่ะแล้วเอื่อยลงบอลไว้
<laughs> บ่มีกำลังเผาขยะ
เขาลงไปเลยได้ มาก็ลงมาหาเราเพลง ลง
จีเขาจี ต่อต้านลมหนาว เขาจีไหมเลยนะ ห้ามปะ ไปเก็บมะขามกับปลาเอื้อยเด้อปลาเอื้อยสิไปขึ้นต้นมะขาม
โอ้ยไปไปกับไปเลยเด้อหน้าเขาหุบนี่
ไปน้ำลังเองเด้อเฮ้ยเด้อ
เย็นๆน่ะ บ่ไหวได้เด้อ
อืมอ่ะมึงย่างว่าละไก่เอ้ย
เอาคนนี้
หมอนี่ก็เสียลาเด้อพี่น้องจะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ต
มาหาปุ๋ยแล้วปุ๋ยมีจะให้มาสิ มามามา มาปุ๋ยมีจะให้
ดูคลิปมาบอกขามโฆษณาพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี